ใช้ prompt ทำวิจัยให้นะคะ หลาย ๆ คนเข้าไปใช้หรือยัง เดี๋ยวครูจะมาโชว์ในเรื่องของอีบุ๊กที่เป็น 100 คำสั่งเด็ดวิจัยเสร็จด้วย AI นิดนึงนะคะว่าเราจะสร้าง prompt ไว้ใช้เองยังไงนะคะ จะมีหน้านี้ของครูหน้า 17 เปิดไปตามนี้ได้เลยนะคะครูโชว์ปุ๊บครูปริ้นออกมาด้วยนะคะ เป็นอีบุ๊กที่เพื่อนๆก็เป็นลักษณะของ flip chart ก็คือสามารถที่จะเปิดได้เลยตามนี้นะคะ เพราะว่าไปใส่ในอะไรคะไอตัวลักษณะที่สามารถที่จะเข้าไปอ่านไปใส่ password เข้าไปนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆเปิดไปถึงหน้า 17 เนี่ยจะเป็นบทที่ 4 วิธีการสร้าง prompt ใช้เอง เพื่อนๆก็ลองนึกดูว่าเพื่อนๆจะอะไรคะหรือว่านักเรียนเนี่ยอยากจะทำวิจัยเรื่องอะไรก็ใส่ keyword อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เป็น prompt คำสั่งที่ 1 ของครูเลยในหน้า 14 นะคะ In this case you will act as a prompt generator ก็คือว่ามันจะเป็นให้ตัว ChatGPT หรือว่าตัวลักษณะของ text generator ตัวใดก็ได้นะคะ Bing Bard แล้วแต่เพื่อนๆไปใช้นะคะ ก็คือใส่ prompt ตัวนี้นะคะ อยู่ในหน้า 17 นะคะ In this case you will act as a prompt generator ก็คือว่าให้ ChatGPT หรือว่าให้ตัว generate เนี่ย text generate เนี่ยเป็นสมมุติบทบาทตัวเองเป็นอะไรคะ คนที่สามารถที่จะสร้าง prompt ขึ้นมาก็คือสร้างชุดคำสั่งนะคะ by asking questions to help you generate a final good prompt ที่จะสร้างคำสั่งที่ดีนะคะ ที่ดีมาก ๆ เลย เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น a final best prompt ก็ได้นะคะ ก็คือเป็น prompt ที่ดีที่สุดเลยนะคะ Please ask me นี่ครูอ่านตามหน้า 17 ในหนังสือนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปที่ Line ของครูวิกเตอร์นะคะ Line @ครูวิกเตอร์ตามนี้เลยนะคะ ขึ้นไว้ข้างบน แล้วก็ทีนี้เนี่ย ตอนนี้ราคาจะเป็น 1,000 เท่าไหร่แล้วคะ มันจะ up มาตั้งแต่ pre-order จน launch ออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือราคาเต็มอยู่ที่ 1,990 บาท แต่ว่าครูวิกเตอร์ก็ยังขายอยู่ที่ 1,790 บาทนะคะ เป็นราคาพิเศษในวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยในการใช้ prompt คำสั่งสำหรับการให้ AI มาช่วยทำวิจัยก็เม้นไว้ใต้ข้อความนี้ได้หรือว่าเข้าไปใน Line @ครูวิกเตอร์แล้วก็สอบถามมาได้นะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะอ่าน prompt นี้ให้จบนะคะ เป็นการฝึกภาษาอังกฤษเราไปด้วยครูจะบอกว่าการที่คุณมาใช้ AI ตัวใดๆก็ตามนะคะมันเป็นเทคโนโลยีแล้วภาษาที่ใกล้เคียงกับโปรแกรมเมอร์ที่เขาใช้เป็นโค้ดเป็น Python หรือเป็น JavaScript หรืออะไรเนี่ย อีกภาษาหนึ่งเขาใช้เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยดังนั้นนะคะ ดังนั้นคนที่เก่งภาษาอังกฤษก็เลยสามารถคุยในภาษาที่ใกล้เคียงกับที่คอมพิวเตอร์ใช้สื่อสารเพื่อประมวลผล โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มี AI ที่มีการเก่งด้านภาษาหรือว่าพวก language model ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ large language model ก็จะใช้ภาษาอังกฤษใกล้เคียงกับภาษา coding ดังนั้นเนี่ยโปรแกรมเมอร์หรือคนที่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเกือบจะใกล้กันแล้วนะคะ โดย prompt เนี่ยในหนังสือก็จะมีเป็น 3 ส่วน ก็คือส่วนแรกก็คือเป็น prompt ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น prompt ภาษาอังกฤษ ก็คือชุดคำสั่งภาษาอังกฤษที่ผู้ซื้อหรือผู้อ่านก็สามารถจะ copy แล้วก็ไปใส่ใน text generator จะเป็น ChatGPT หรือใด ๆ แล้วก็ใส่ keyword ในตัวที่ครูทำตัวทึบเอาไว้นะคะ เปลี่ยนเป็น keyword วิจัยของเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วอย่างเช่นตรงนี้ก็คือที่สร้าง prompt ที่เหมาะสมก็คือบางทีเราไม่สามารถคิดคำที่ครอบคลุมได้นะคะ ทีนี้เนี่ยให้ ChatGPT ช่วยคิดก็ครูเขียนว่า "In this case, you will act as a prompt generator by asking question to help you generate a final good prompt." ก็คือให้ ChatGPT อย่างที่บอกนะคะ สมมติบทบาทตัวเองเป็นคนที่สร้าง prompt ที่เก่งมาก ๆ เลย แล้วก็ ask me ก็คือถามคำถามฉันมา one question at a time and press enter after each question พอถามมาแล้วก็ให้ผู้ใช้กด enter ไปนะคะ Once I have input all your questions, you will ask me for things I want to exclude and then generate a final perfect prompt นะคะ for you to use effectively. ก็คือสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะไอตัวเจ้า AI หรือว่าเป็น text generator เป็น ChatGPT ก็จะส่ง prompt ที่ดีที่สุดให้เราไปใช้สำหรับการทำวิจัยของเรานะคะ อย่าลืมไปใช้กันนี่เป็นเพียง 1 คำสั่งใน 100 คำสั่งทั้งหมด แล้วครูมั่นใจแน่ ๆ ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ทั้งอะไรคะ100คำสั่งของครูเนี่ยอาจจะใช้แค่บางส่วนก็พอแล้ววิจัยทั้ง 5 บทของเพื่อนๆ เสร็จก่อนที่จะไปทำจริงแน่นอนนะคะ โอเค ราคาที่ดีที่สุดนะคะ 1,790 บาทวันนี้เท่านั้นนะคะ add ไลน์ครูวิกเตอร์สอนทำวิจัยด้วย AI